อืม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
กดตื้ม
ห้าวินาที
โอเคก็พบกับ เค อาร์ วี เช่นเคยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สภาพเสียงก็ยังไม่ได้นอนเช่นเดิมนะ ต่อจากคลิปจินนานะฮะ โอ้โห เนื่องจากว่าสะสม replay ไว้เยอะมากนะ จึงต้องรีบไปปล่อยออกไปให้หมดนะครับผม ไม่ได้นะ ชนะเยอะเกินไปนะ replay เลยเยอะเกินนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ตอนนี้เดนล่าก็โดนกดถึงสองตัวแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของคุณช่อระหว่างงานนะฮะ ตอนนี้แกกับลิเลนามาเติมแล้ว แต่ที่แต่ซิก้ายังคิดไม่ค่อยอยากบวกนะ แต่ว่าเห็นโอเวลหายใกล้ตายอย่างนี้ ถ้าไม่ไม่คิดจะเข้าก็คงแปลก แต่ก็รอดนะ ต่างฝ่ายต่างยังคงลองเชิงดูเชิงกันไว้นะ ดึงมา ไม่โดนใครเลย ไม่เป็นไรฮะ
Our middle lane tower is under attack.
เจอไวแบนบ้องหูไปหนึ่งทีครับผลักคอป้อมไปเดียวจังหวะนี้แกจะตายแล้วแกไม่ตายครับดึงสวนมาแต่ว่าดึงไม่โดนนะฮะและเข้ามาเสริมอีกทีนึงและพยายามผลักนะแต่ว่าดันผลักไปผิดทางนะผมไวแบนออกมึงผลักไปทางไหนวะแต่เลน่าเข้ามาเติมนะแต่ skill ไม่โดนโดนไป skill หนึ่งครับ ก็กลายเป็น first blood ของทาง celica ไปครับทีมสีน้ำเงิน แก๊กดึงมาอย่างสวยครับโดนเวลไฮมาหนึ่งทีจังหวะนี้เป็น triple kill ของ celica นะผมฆ่าไวแบนไปได้ด้วยนะ เอ๊ะ เขาฆ่าไปได้ไงสงสัยน่าน่าจะโดน โดนกับดักระเบิดที่วางไว้นะผม ซอยป้อมไปได้นิดนึงครับผมถือว่าสร้าง damage ได้เยอะเลยทีเดียวเชียว เจอมาจาก อ๋อโนครับที่ตรงข้ามครับมีนาคอสโนหนึ่งลำสังหารด้วยนะน่าจะไม่ธรรมดาครับผมตอนนี้ฟอร์เรนพยายามก้าวถอยแล้วเจอวางระเบิด celica เปิด ulti ยิงครับแต่ว่าเลือกที่จะถอน ulti ออกนะผมแต่ว่าฟอร์เรโนก็เข้าไปลำสวนครับเพราะเห็น celica ตั้งป้อมจากเมื่อกี้แต่ celica นึกว่าเพื่อจะไม่เข้าไงแต่ก็เก็บแวร์ไฮไปได้ นาคอสเห็น celica เลือดเลือดน้อยอย่างนี้ใครมาจะไปอดใจไหว celica เข้ามาสวนนาคอสครับแต่ว่าเลือกที่จะยังไม่เข้าสวนนะ เพราะว่าเลือดตัวเองน้อยอันตรายเกินไปนะครับตอนนี้ทีมตรงข้ามก็มีแรกกับไวแบนนะเลือกจะเอาเอพิโซดากอนต่อเลยฮะ แต่ในเอพิโซดากอนก็ไหลมาแล้วนะแก๊กดึงไวแบนเข้ามาครับจังหวะนี้ต้องได้แล้วบ้องหูมาหนึ่งทีครับโยกตีโยกตีครับเก็บไวแบนไม่ได้ครับโดยการ แต่ว่าแก๊กเก็บไปได้นะเปิด ulti ครับ celica เปิดตีเลือกที่จะยิงแรดครับได้แรดไปด้วยครับเป็นบอทแรดไปครับ บัตรแดงนะโอ้โหดึงแวร์ไฮมันยังสวยจังหวะนี้หน้าไล่หน้าไล่มากแต่ว่า celica ไม่มี mana พอที่จะเปิด skill หนึ่งวิ่งเข้าไปไล่นะ mana พี่แกหมดนะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ไล่เนี่ยเผื่อไล่ไปนี่ถ้าเกิดนาคอสอยู่ก็สวยครับแต่ว่านาคอสยังอยู่บนนะ คือในการแข่งขันจริงๆนะครับผม ไม่ได้มองเห็นทุกตัวละครนะฮะจึงอะไรคิดล่วงหน้าระแวงไว้ก่อนจะดีที่สุดไว้แบงเข้ามาบ้องหมูไปหนึ่งทีแล้วโดนแก๊กหนึ่งทีผลักแก๊กกลับมาครับผมแต่ว่าสร้าง damage ไม่ได้มากกว่านั้นฮะแก๊กดึงมาแต่ว่าไม่โดนนะ ซูก้านะที่อยู่เลน เอ๊ะใครป่าล่ะพอเลนป่านะซูก้าอยู่เลน off แต่ว่าวิ่งมาเติมถึงเลนล่างนะเอาแล้วฮะเลนล่างคือการบอกกันเท่าไวแบบเปิด ulti เข้าโดนแก๊กรัวๆฮิวเลือดไปทีวันนี้ไวแบบพยายาม พยายามผลักแก๊กถอยครับ celica พยายามยืนตี ulti พยายามจะฆ่าอีกตัวหนึ่งแต่ว่า ไวแบนฮิวเลือดฟื้นฟูหนักมาก ถึงเลือดที่จะถอยมาก่อนเลยจึงจะไม่ฆ่าใครนะ carry ต้องยืน safe หน่อยนะผมแต่ว่าสกอร์ตอนนี้รวมอยู่ที่หกต่อสามนะผมสกอร์การฆ่ามาจากคุณ celica เท่านั้นนะ แต่ก็มีสกอร์การฆ่ามาจากหนึ่งตัวก็คือแก๊กด้วยนะผม ทีมค่อนข้างเป็นงานนะผมเกมนี้น่าจะไม่มีปัญหามั้งนะฮะ มีมั้งด้วย สุดมี replay หนึ่งมั้ง replay ที่เอ่อทำเกมได้ดีมากเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ลงเอยว่าแพ้นะฮะ เอาแล้วแวร์ไฮเปิดมา ulti แล้วแต่เบามากผม ลิก้าคิดว่าไม่กลัวแวร์ฮะแวร์น่าจะเล่นสายเวทหรือเปล่าเล่นสายกายภาพหรอเวทสายกายภาพก็รุนแรงนะผมไม่ใช่ว่าเบาๆนะบอกให้แรงมากเลยเฮียเชียวนะ แต่ว่าฝั่งป้อมทีมเนี่ยก็ใกล้แตกแล้วอีกแล้วนะถ้า celica พยายามนิดนึงบ้านจะแตกอะไรครับแวร์ไฮเข้ามาพยายามจะยัด ulti เข้าหน้า celica บอกไม่กลัวนะไม่กลัวนะเปิดมาสิเปิดติยิงสวนนะผม แต่แวร์ไฮหลุดออกนอกระยะก่อน ไม่กลับบ้านอย่างนี้ celica บอกดันป้อมนะจ๊ะแต่ว่าแวร์ไฮยืนนิ่งนะฮะพยายามจะล่อ celica หรือเปล่าแต่ว่ายืนนิ่งจริงๆฮะน่าจะ lag ไม่ก็หลุดออกจากเกมไปนะ คือผมเองก็เป็นนะผม ที่บางครั้งเนี่ยคอมเกิดอาการค้างนะฮะค้างแล้ว แล้วเวลาค้างไม่ได้ว่าค้างแค่วิสองวินะค้างทีบางทีล่อไปนาทีเลยนะกว่าจะหายเนี่ย ตอนนี้แล้วพยายามจะมาดันเลนล่างนะเอาคืนให้กับแวร์ไฮนะแวร์ไฮกลับมาแล้วนะผม
Tower is under attack.
เซนก้ายังคงยืนเคลียร์ creep ไม่กลัวแรงนะ คือแรกเป็นตัวที่ skill มันแรงก็จริงแต่ว่า ถ้า skill พลาด พลาดแม้แต่สัก skill เดียวก็โอกาสฆ่าก็จะแทบเป็นแทบต่ำมาก เกิดจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้นะ คือ skill แรกนี่ห้ามพลาดแม้แต่สัก skill เดียว เพราะว่าแรกไม่ได้เป็นตัวที่ใช้ mana แต่ใช้พลังนะครับ ใช้พลังสีขาวคือถ้า skill ไม่โดนฮีโร่ก็โอ้ยจังหวะนี้แก๊กดูสวยแล้วแต่ว่าทีมสร้าง damage ได้ค่อนน้อยแพนด้าโดดมาก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าฆ่าแล้วไปได้แค่ตัวเดียวครับผมทีมเราตอนนี้เสียไปถึงสองครับสี่เล่นหน้าไปด้วยครับเสียไปถึงสามตัว ฟอเรติโนทำการเข้ามาเห็นเวลไฮเลือดน้อยขนาดนี้ต้องเก็บตกเวลไฮและ celica เข้ามาเปิดติยิงครับเก็บเวลไฮไปได้เป็น legendary ครับค่าเจ็ดตายศูนย์เป็น double kill ฆ่าไวแบร์ไปด้วยครับตสกอร์ตอนนี้ฆ่าไปที่แปดต่อศูนย์ assist หนึ่งครับ
Nice assisting.
ค่อนข้างทำได้ดีครับแล้วกลับมาตี Abyssal Dragon เลยนะเนื่องจากว่าป่าไม่ได้แวะเอาให้เลยนะ ไม่ต้องทำเองเอาเองนะผม
Dragon has been defeated.
ค่อนข้างทำเกมได้ ได้ดีนะผมโยกตีไปฮะ คือมีคนเล่น celica คล้ายๆฝีมือคล้ายๆผมเหมือนกันนะ แต่คือ พี่แกไม่ค่อยออกไฟเท่าไหร่อะพี่แกจะเป็นแบบ สายดันนะสายดันแล้วก็ไหลไปเรื่อยแต่ไม่ค่อยออกไฟเท่าไหร่
Has been destroyed.
แต่ผมเนี่ยจะดันด้วยออไฟด้วยนะถ้าจังหวะออไฟคิดว่าตัวเองไปทันแล้วมันดีก็คิดว่าจะไปแต่ว่าเกมนี้เนี่ยอย่าลืมฮะได้ป้อมสำคัญที่สุดครับ
Has been destroyed.
ยิ่งได้ barrack ด้วยนี่เพิ่มโอกาสได้เปรียบต่อทีมเป็นอย่างมาก คือถ้าได้ barrack เนี่ย เลนอื่นเนี่ย เลนที่เราได้ barrack เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องไปสนใจมันเลยก็ได้ฮะแต่ทีมตรงข้ามต้องสนใจเนี่ย คือเขาต้องมากันแล้วก็ต้องดันเอาคืนให้ได้ไม่งั้นเนี่ยเขาต้องมานั่งเสียเวลากันเลนที่ barrack ตัวเองแตกไปตลอดตลอดเวลาเลย ยิ่งเวลาผ่านไป creep ก็ยิ่งถึงเอาแล้วนะเขาพยายามเข้ามาลง celica celica เปิดติดยิงสวนไปครับผมยิงยิงครับโยกยิงโยกยิงเก็บนาคอได้ป่ะอือหือ เกือบเก็บนาคอได้นะแต่ว่าเก็บไม่ได้นะเป็นนาคอที่ชักดาว celica ไป ตอนนี้แก๊กกับเจอไวแบนนะโดบังหูเลน่าเข้ามาพยายาม skill ใส่แต่ skill แทบไม่เข้าครับแต่ใส่เอเลนเข้าอยู่นะพยายามข่วนเอเลนนะเอเลนบอกจะเอาดาบคู่แล้วมาฟันหน้าจิ้งจอกให้ช่วงนี้หิวจิ้งจอกพอดี ไวแบนบอกเนี่ยอันนี้ไม่อยู่แต่ก็บ้องหูได้โอ้โหยืนคู่ขนาดนี้ถ้าโดนบ้องหูนี่น่าจะเจ็บครับผม แต่ว่าโดนแก๊กดูก่อนฮะจะเก็บไวแบนได้ไหมโดนบ้องหูไปหนึ่งทีผลักเข้ามาหนึ่งทีแต่สร้าง damage ได้ค่อนข้าง ค่อนข้างเบานะ นะขอเข้ามาเติมแล้วครับผมเนื่องจากเกิดการ fight นานเกินไปนะ แก๊กดึงเข้ามาอีกทีนึงป้อมพยายามตีไวแบนนะเป็น celica ที่เข้าไวแบนไปได้พยายามเก็บนาคอต่อแต่เก็บไม่ได้แล้วผม เอเลนโดดฟลอเรติโน่ครับ celica ไม่สนนะ พยายามโยกตียืนตีนะฮะตัดสินใจถอยก่อนมาเคลียร์เลนกลางแต่ว่าแลกับแวร์ไฮก็เข้ามาบวกกับฟลอเรติโน่ฟลอเรติโน่ใกล้ตาย celica เข้ามาเสริมครับยืนแทงให้เลยครับเข้าไปถึงระยะประชิดจังหวะนี้โยกตีโยกตีโยกซ้ายโยกตีโยกซ้ายอือหือ เป็น triple kill ของ celica ไปค่าสิบสองตายหนึ่ง assist สองครับ ค่อนข้างทำได้ดีนะแต่ว่าไม่สามารถช่วยเหลือแฟนติฟลอเรนติโนได้นะแฟนฟลอเรนติโนก็ต้องสิ้นชีพไปนะ จังหวะนี้รู้สึกว่าเริ่มตัวเองเริ่มพูดลิ้นพันกันแล้วนะฮะไม่รู้ว่าพูดอะไรนะครับผม เรามาล็อกก็ celica กันเลยนะครับสกอร์โดยรวมตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้าต่อสิบ นะครับสกอร์การเงินห่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทครับ เรามาดูการเงินของ celica กันบ้างนะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะผม ขอเรียกว่าโกขอเรียกว่าโกโคบินิตได้ไหม <laughs> เรียกโกโคบินิตนะ เอาละครับไวแบงเข้ามาจะบ้องหูแต่ว่าบ้องหูไม่โดนนะเปิด ulti ยังสวยงาม celica เปิด ulti นอกวงเหมือนกันนะโยกตีไปครับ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 พยายามตีเอเลนอยู่แล้วเก็บเอเลนไปได้พยายามตีไวแบนต่อเก็บไวแบนไปได้ด้วยครับ จังหวะนี้นาคอสกับแวร์ไฮมาไม่สนครับตีนาคอสต่อครับแวร์ไฮเลือกที่จะเดินหนีก็ช่างมันนะปล่อยไปครับผม ปล่อยให้รอดไปครับแวร์ไฮแอบป่านะคิดว่าแวร์คิดว่าจะรู้ไหมว่าแวร์ไฮแอบป่าเหมือนจะไม่รู้นะเสียดายมากถ้าจังหวะเมื่อกี้เดินไปเช็คน่าจะดีมาก แต่น่าจะไม่รู้ตัดสินใจเอาป้อมล่างเลยนะจังหวะนี้ต้องได้บาแรกแน่นอน แวร์ไฮเดินมาผมพยายามบวกในป้อมเลยนะไม่สนใจแวร์ไฮแวร์ไฮโยกตีโยกตีไปครับ แกยืนได้ดีนะแกยืนตรงจุดที่ป้อมไม่สามารถเข้าตีถึงได้ไปถึงสาม barrack ในทีเดียวครับอือหือ barrack แตกสามทางในทีเดียวแล้วแล้วก็จบเกมไป จบเกมในทีที่สิบนาทีนะ สกอร์โดยรวมสกอร์โดยรวมนะครับสกอร์โดยรวมอยู่ที่ยี่สิบห้าต่อสิบการเงินห่างกันประมาณ ประมาณเกือบหมื่นเลยฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของ celica กันบ้างนะว่าเขาจะการเงินและสร้างความเสียหายและ damage ไปเท่าไหร่ ค่าสิบเจ็ดตายหนึ่ง assist สองนะผม damage ที่สร้างไปประมาณแสนสองแล้ว damage สามหมื่นอัตรา teamfight เจ็ดสิบหกเนี่ย ก็ค่อนข้างทำได้ดีไม่ผิดหวังเลยนะเรามาดู celica เกมต่อไปกันเลยฮะ คลิปถัดไปก็จะเป็นมากังก้าลาวิวและเริ่มเข้าจินนาแล้วนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เปิดตัวให้เล่นฟรีทุกตัวนะฮะก็จะเริ่มเห็นตัวละครหลายตัวมากขึ้นนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่
มีตัวละครใหม่เข้ามาที่ผมเข้าเข้าไปลองเล่นนั่นคือโรเลออนแต่โรเลออน
ปรากฏตัวในอีกห้า
ถ้าจะไม่ไม่มีบันทึกให้ดูนะ เนื่อง
สู้กับศัตรู
เนื่องจากว่าเป็นเกมเป็นเกมที่สภาพไม่ได้ย่ำแย่ฮะแต่เป็นเกมที่แบบ แบกหนักเกินไปจนไม่ควรเอามาลง <laughs> แบกหนักเกินไปคิวมาสิบเก้าตัวได้นะ แต่สุดท้ายก็แพ้ผมเนื่องจากว่า damage หลักๆมันจากโรเลออนทนเดียวนะฮะ เลยตัดสินใจที่จะลบคลิปที่นั้นลบคลิปนั้นทิ้งไปนะ ต้นเกมก็ยังคงไม่มีอะไรมากยังคงฟาร์มดูเชิงไปครับที่ตรงข้ามนะมีมูหลานนาคอสแฟสไวแบนและฟลโน เดี๋ยวมาดูทีมสีแดงกันบ้างนะผม ทีมสีแดงมี celica กาอีแกนอลิส ไฮเตะและนาคอส เริ่มที่จะพยายามเอานกนะแต่มูหลาก็พยายามจะมาล้านนะแต่ว่าไม่ได้เหมือน celica ยืนไฟกับมูหลานะแบบว่าถ้าจะได้ก็ได้หมดนะ เป็น first blood ของทางไฮยาเตะไปนะครับ ไวแบนนะ น่าจะโดนอัดโดนไฮเตะอัดอยู่ตรงนี้ยาวๆนะแล้วพี่แกพยายามจะเดินหนีแต่ว่าเดินตัวเองก็ค่อนข้างที่จะวิ่งช้านะ เลนล่างก็เริ่มจับทีไฟถึงสามตัวมูลาเข้ามาอย่างนี้ตัวเองก็ต้องแลกด้วยชีวิตครับ celica กาดจังหวะวางหมดเลยครับวาง skill ตรงนี้นะให้ให้เขาว่ากลับมาแล้วหนืดแล้วโจมตี ตัดสินใจได้ดีฮะ บายแบงก็เกิดกลับมาแล้วผมหน้าพยายามจะบ้องหู celica ขอว่องสักทีนะนะขอฟาร์มเสร็จแล้วฮะ celica เลือกที่จะไม่ออกมาจากป้อมนะฮะเล่น safe safe ในป้อมนะเขาเดินมาเหยียบวางวางไปอีกหนึ่งทีครับอืมแล้วก็บอกอืมมึงก็ขยันกันเนาะ ไอ้เตะเข้ามาจุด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 ใส่ไวแบนแล้ว จังหวะนี้ต้องกดหิวเลือดแล้วของมูลากลับมาแล้วฮะที่ข้าวไม่มี carry เลยเนี่ย เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไวแบนผลักมาหามูลาดโอ้โหอย่างนี้ต้องตบมือให้ไวแบนแล้วผลักมาหาโดนเพื่อนนะเพื่อนบอกมึงจะผลักมาทำไมไม่ผลักออกไปวะ ต้องผลักเฉียงนะ จังหวะเมื่อกี้ ผลักมาหามูลามูลาจะออกออกจากวง ulti ของ celica นะจังหวะนี้ตีนกไม่ตายแล้วนะโรคจิตนะ เวลาตีชอบตีไม่ตายครับ รีบร้อนตลอดนะ กลับมาเอาโนเช่นเช่นเดิมครับผม ปอมก็ใกล้แตกแล้วนะครับตัวเองถ้าตัวเองมี ulti ก็น่าจะเลือกที่จะไปเอาต่อนะแต่ยังไม่มีครับตัดใจเอาเอพิโซดากอนต่อฮันเลียเลนกลางก็ยังไม่มีการลงมาเทมาแก๊งเพิ่มนะเนื่องจากไฟกันมันนะจังหวะนี้เลนกลาง ไฟเป็นฮอนเลยนะฮะ เอาละเลนล่างเกิดการบวกเข้าแล้วมีบูหลากับไวแบนเข้ามาแต่ว่านาคอก็เข้ามาเสริมครับพยายามโยกตีบูหลาอยู่บูหลาโดนใบไปไม่สามารถดีไปได้ครับไวแบนเปิดติเข้ามาแฟดโอ้โหเปิดติเข้ามาจังหวะนี้เปิดสวยมากฮะแต่ว่าก็ยังฆ่าใครไม่ได้แต่เป็นไวแบนที่เก็บไฮยาเตะไป อันนี้กับนาคอบุกโจมตีไวแบนแบบรัวๆจังหวะนี้แฟดเข้ามาเสริม skill ใครไม่โดนนะ กติกาตอนนี้พี่แกไม่ได้เข้ามาออไฟฮะแต่ตัดสินใจที่จะดันป้อมเลนกลางขู่ให้ฝั่งตรงข้ามนะต้องกลับมากันนะ แต่ damage ตัวเองยังไม่แรงมากพอที่จะดันป้อมแตกได้นะ น่าจะเข้าไปยืน fight มากกว่านะฮะเรามาดูเลนล่างกันแล้วอาริสพยายามกันป้อมอยู่เพียงผู้เดียวฮะ แต่เขาก็สามารถกันได้นะผมเพราะว่า skill อาริสก็ค่อนข้างรุนแรงนะ เกิดการยืนนิ่งเกิดขึ้นหรือเกิดการ bug เกิดขึ้นครับนี่ เอ๊ะมันแปลกๆนะ ทำไมการเล่นดูดูแปลกๆดูไม่เหมือนคนเดิม
The iron defense line has disappeared.
ปกติพี่แกจะไม่ทิ้งเลน อ๋อ คือไม่มีใครยืน off นะ อ๋อ คือไฮเตะ คือไม่ไม่มีใครยืนเลน off เลน off นะฮะ แล้วก็ celica ก็กลับไป off คือต้นเกมเนี่ย celica ยืนยืนกับไฮยาเตะนะครับผม โดยที่ไม่ได้สังเกตเลนบนเลยว่าเลนบนนะอลิสยืนนะ ก็เลยต้องทำการสลับเลนนะ แต่ว่าเจอฟเรโน่ลำไปเรียบร้อย จบเมื่อกี้แกน่าจะน่าจะพลาดหรือเผลอทำอะไรหรือเปล่า หรือค้างหรือเปล่าทำไมถึงโดนล้ำง่ายขนาดนั้น แปดเข้ามาแต่ว่าถ้า damage ไม่ได้มากกว่านั้นนะ พยายามจะเก็บไฮยาเตะนะ ตอนนี้อลิไฮยาเตะก็มายืนคู่แล้วนะ ตำแหน่งคู่ควรที่ควรจะยืนทั้งหมด celica ก็ ยังคงน้ำมองนะเนื่องจากตัวเองเสียเวลาที่ ต้องวิ่งจากเลนมังกรมาเลน off นะฮะ คือเพิ่งรู้ว่าเลน off ที่คนที่ยืนตอนแรกคือเป็นอลิสนะฮะ น่าจะเลยไปยืนถ้าจำไม่ผิดคือมันเป็นเกมที่ก็สองสามวันที่แล้วนะ เอาละเกิดการบวกเกิดขึ้นแล้วนะผมพยายามอือหือเก็บฟาเรโน่ไปได้ครับ ถือว่าล้างแค้นมา last shot ได้ดีฮะ พอดีโดนฟาเรโน่ฆ่าไปนะ ก็เลยมาเก็บตกคืนจังหวะนี้เริ่มดันป้อมกันแล้วฮะ ถ้ามี creep รถเนี่ยโอกาสดันป้อมเนี่ยดันง่ายมากครับ
Has been destroyed. Executed.
เลือกที่จะเลือกที่จะมาดันป้อมต่อนะฮะ วางวางไว้เพื่อเช็ค buff ของศัตรูนะถ้าเกิดก็คงแวบมาเอานะฮะ อย่าลืมว่าฟาริโนเขาเกิดมาแล้วนะผมน่าจะไหวตัวทันเลือกจะถอยก่อนนะ เพราะว่าถ้าสู้กับฟาริโนตอนนี้ น่าจะสู้ไม่ไหวไม่ไหวนะเกิดวางหวาเช็คไว้ครับเลนกลางน่าจะเกิดประเด็นบวกกันเกิดขึ้นแล้วนะอูมูหลาเข้ามาสับก็รุนแรงอยู่มันนะจังหวะนี้นาคอสกับฟอเรโนล้ำครับแต่ฟอเรโนปาดอกทีดอกอยู่ไกลมากครับ แต่ก็สวยครับเก็บไฮยาเตะไปได้นะ แต่อย่าลืมว่า เลนบนนะ celica พยายามดันป้อมอยู่นะแฟดเดินเข้ามาอย่างนี้ก็น่าจะสวยครับ celica เก็บได้หรือเปล่าเก็บไม่ได้ครับแต่เลือกสิจะตีป้อมแทนนะจังหวะนี้ต้องได้ป้อมครับผมต้องได้ป้อมฮะแต่ว่า creep ไม่มีนะ เลยจะมาเวท buff ฟ้าศัตรูไม่ให้เอาไม่ให้นาคอสกับฟอเรโนเอาไม่ได้นะแต่ว่าอย่าลืมที่เขามา gank กันเยอะมาถึงสองตัวและจังหวะนี้ celica น่าจะต้องแลกด้วยชีวิตนะ แต่ไม่ได้ buff ฟ้าอีกต่างหากครับผมอย่าเรียกว่าแลกเลยฮะจังหวะนี้ต้องเรียกว่าตายโง่ฮะอ้าวด่าตัวเองเลย ฝ่ายแบงก็ ไดป้อมฝั่งทีมแดงลึกเกินไปหรือเปล่ามาคนเดียวไม่มี damage นะฮะ ตอนนี้ celica เราเราเกิดแล้ว เกมนี้พี่แกน่าจะ ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากนะฮะ เกมนี้น่าจะไม่ค่อยพังงาดหรือเปล่า จังหวะนี้เข้ามาพยายามโยตีฟอร์เรนเปิด ulti ไปแล้วฮะจะลืมว่าถ้าฟอร์เรนปาดอกมาล้ำน่าจะตายแต่ว่าฟอร์เรนตายก่อนที่จะปาดอกไม้ skill cooldown น่าจะ น่าจะยัง cooldown ไม่เสร็จนะฮะทำให้ celica มีเวลามากพอที่จะยิงฟอร์เรนถึงตายก่อนที่จะปาดอกได้ครับ สกอร์โดยรวมอยู่ที่เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะฮะผ่านมาเกือบแปดนาทีได้แล้วนะเอาละฮะเลนกลางเกิดกลางโบกเกิดขึ้นแล้วฮะ ก็เป็นไฮยาเตะที่เก็บมูลาไปด้วยนะฮะโดยการใช้ skill ultimate นั่นเอง แบบพยายามกันบ้านจากนาคอนะแต่อย่าลืมว่าเลือดตัวเองมีน้อยมากเจอ celica เปิด ulti ยิงไปผมเกือบแลกด้วยชีวิตนะ celica เข้ามาโยกยิงยิงใบแบนต่อพยายามยิงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับนาคอสมาจังหวะนี้ก็สวยสิครับแลกด้วยชีวิตไปครับ ทำได้ดีครับตอนนี้ ส่วนเลออฟตอนนี้ก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยถึงจะยังไม่ได้บาแลก แต่ว่าได้ยันเกือบป้อมในสุดก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับ จังหวะนี้คุณเจริก้าก็จะเริ่มตัดใจเอาเอพิโซดากอนแล้วนะเนื่องจากว่าทีมตรงข้ามไม่เข้ามาโซนกันเลย จังหวะนี้น่าจะเก็บไปได้แบบหมูหมูเลยครับของฝั่งทีมแดง ของที่ไลท์ลากอนนะครับ ตอนนี้เจริก้ามันจะ ระแวงฟาเรโนเป็นหลักนะผมตัวเองยังไม่มีของมากพอที่จะเข้าไป solo queue ได้นะ เอาไวแบนยืนนี่อย่างนี้ครับเกิดเซริก้าเห็นนี่จังหวะนี้น่าจะเดินเข้าไปโยตีฟรีหรือว่าพี่แกเดินล่อฮะเหมือนจะเดินล่อนะผม แต่เดี๋ยวมันเกิดการบวชนะนาคอพยายามโยกหลบครับนาคอฝั่งทีมแดงไม่เห็นนะ แต่นาคอฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องตายไปโดยการโดน skill ultimate ของอาริไปฮะ เฟรโนแอบเดี๋ยวพวกมันจังหวะนี้มาล้ำมาล้ำเขาให้เก็บให้เตะไปครับแล้วมันจะเก็บอลิต่อด้วยเก็บอลิต่อเปล่าไม่เก็บอลิต่อนะผม กลับมากันมานะบาแหลกบนแตกไปเรียบร้อยเซริก้าเปิดตียิงอย่างนี้ยิงโยกยิงไปเก็บไปถึงสองครับผมด้วย skill ultimate เป็น double kill ของ celica นะ ตัวเองเกือบตายนะแต่ว่าก็สามารถฆ่าสวนได้นะแล้วก็ฟาเรโนพยายามเอาอะไรกับนาคอสอยู่นะแต่ว่าตัวเองจะต้องจบชีวิตตัวเองทิ้งหรือเปล่านาคอสพยายามเข้ามาโลโยตีโยตีไปล้ำไม่ได้นะ เจอนาคอสฆ่าไปที่เรียบร้อยนาคอสพยายามโลอีแกนะแกเลือดร้อยขนาดนี้ต้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็โดนไปจริงๆด้วย เซก้าของเรานะฮะดันบาแหลกบนได้แถมคิวได้ไปถึงสองจังหวะนี้ carry เกิดแบบสุดๆกับ พี่แกว่าจะเดินเล่นเกมคนเดียวแทบจะไม่ค่อยดู support เลยนะ แต่ที่ แต่ทีมสีแดงเขาก็มีไฮยาเตะนะครับ การให้ support ไปดูแลไฮยาเตะน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เลือกที่จะดันเลนล่างแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ไวแบร์พยายามมาการสุดชีวิตครับ แต่อย่าลืมว่าไม่สามารถสู้ celica ได้นะ celica เปิด ulti มาเลือกยิงแฟดก่อนนะครับผมเมินไวแบร์นะแล้วเลือกยิงแฟดครับ ตัดสินใจได้ดีฮะ คือไวแบร์ไม่สามารถสร้าง damage ได้มากเพียงพอนะฮะ celica เลือกที่จะเมินไวแบร์แล้วก็ยิงแฟดก่อนนะครับผม เออไวแบร์ก็ต้องตามไปด้วยชีวิตนะฮะ เป็น double kill ของ celica นะ พี่เกลครับค่อนข้างทำดีจังหวะนี้เปิดตีพยายามจะตีป้อมแต่ว่าระยะหยุดหลุดหลุดออกขอบเขตเกินไป คือระยะไกลเกินไปนะ ตีป้อมไม่ถึงนะฮะพี่แกตัดสินใจพลาดไปนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาดันเลนกลางมูลาพยายามมากันนะครับ แต่เหมือนจะกันไม่อยู่โดน stun ไปที่เรียบร้อยครับ โดนนาคอส ultimate ฆ่าไปได้แฟดเข้ามาเปิดตีพยายามจะรวบนาคอสแต่ระยะไม่ถึงครับผมจังหวะนี้ต้องถอยก่อนนะผมฟาเรโนพยายามเข้ามาลำครับ แต่ว่าโดนใบไปที่เรียบร้อยครับไม่สามารถลำได้แวร์ไปเปิดตีมาอย่างสวยครับผมโดยให้เตะไปครับแต่ว่า skill ของ ultimate ของตัวเองไม่แรงมากพอครับผม ค่อนข้างเบาเลยนะยังไม่ค่อยแรงมากพอนะ แต่ซิก้าก็ แกเลือดน้อยก็ยังคงกระแดะหน้าด้านอยู่ไม่กลับบ้านนะครับผมเห็นเลนล่างบวกนี้อดใจไม่ไหวต้องเข้าไปร่วมวงเปิด ulti ยิงไวแบนไปครับผมแต่ว่ายังฆ่าใครไม่ได้นะ เรามาต่อกันเลยครับพอดีว่าไฟล์วิดีโอเต็มนะฮะเมื่อกี้เจอมูลาปราบไปแต่มูลาไม่สามารถเก็บให้ได้ครับ แต่ที่มูลาปราบเบาผมว่าก็ไม่แปลกนะดู item ที่พี่แกออกนี่ค่อนข้างแปลกมากเลยเจาะเกาะล้วนๆเลย เอา Abyssal Dragon ได้ครับเพราะฝั่งทีมแดง แต่ฝั่งทีมแดงยังไม่เลือกเอา Dark Slayer เลยนะผมเป็นทีมน้ำเงินที่ได้ Dark Slayer เป็นหนึ่งตัวตอนนี้อลิยืนอยู่คนเดียวแบบนี้ฟาเรโนก็บอกว่าลำสบายดีครับผมแต่ว่าฆ่าอลิไม่ได้อลิถึกมากเลยครับ ตอนนี้ ทีมก้าเลือกที่จะดันเลนล่างครับผมแล้วทีมตรงข้ามเลือกเทไปเลนกลางเลนมนๆอย่างนี้ ทีมก้าเขาบอกว่าหวานหมูสบายปลือนะฮะ ไวแวร์เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วต้องรีบกลับไปกันบ้านไม่มีใครกลับไปกันเลยเหรอกลับไปกันหน่อยเฮ้ยกลับไปกันหน่อยแต่ก็ต้องเสียบาแลกเลนล่างให้กับ celica ไป มูลาเดินมาจากวันนี้ celica เห็นนะเปิดติเลือกยิงไปแล้วโอ้โห เกือบตายนะผม ดีว่า ก็ดีที่ว่าตรงพี่แกพุ่งมาแต่ตรงนี้นะฮะเลยหลุดออกระยะไปได้ค่อนข้างไกลครับผม ตอนนี้เหลือแค่เลนกลางเท่านั้นครับทางบาร์เลนกลางแตกก็จะได้ฝั่งทีมเนี่ยก็จะได้เป็น super mega creep ไปนะ เจอฟอเรโน่ครับ celica หวาดกลัวหรือเปล่าโยกตีของฟอเรโน่หลบต่อไปหนึ่งตีโยกตีครับแต่ตัวเองเกือบแลกด้วยชีวิตนะเปิด ulti นะครับตีบาร์แหลกฝั่งตรงข้ามได้ครับเป็นจิโรลี่ของฝั่ง celica ไปครับฆ่าเจ็ดตัวโดยไม่ตายนั่นเองนะครับผม
A blue team tower has been destroyed.
แล้วก็เก็บ Dark Slayer ไปได้นะครับผม แล้วทีมตรงข้ามเขาเป็น genocide ด้วยแล้วเกมนี้ก็เหมือนจะจบไปในนาทีที่ สิบสี่ นะผมสกอร์โดยรวมอยู่ที่ สิบ ต่อ ยี่สิบเก้า การเงินห่างกันประมาณ หนึ่งหมื่น ได้เลยนะผมค่อนข้างไม่ธรรมดาเรื่องเลยทีเดียวเชียวการเงิน celica ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะฮะโปรโคมิเนตของพี่แกก็ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะผม โอเคก็จบได้สวยครับคลิปหน้าก็จะเป็นมังกังก้าอีกแล้วนะผมมันก็จะเป็นลาวอยู่กับจินนารัวๆนะผมแล้วก็จะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามานั่นคือเต้าเสียนนะครับผม แล้วก็จะมีโรเลออนนะฮะแต่ว่าเหมือนจะแพ้ไปนะผมแต่ทำน่าจะทำสกอร์ได้ดีนะฮะ แล้วแล้วก็มีแม็กซ์โมเรลและ ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับ โอเคสำหรับนี้ก็ซิลกินนะครับ goodbye แล้วทุกคนครับจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ กดผีละ